ค่ะมากินผัดกะเพราไข่ดาวกันนะคะนี่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อน
โอ้ ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
อืมอ่า
นี่ค่ะเพื่อน
ข้าวเที่ยงกันนะคะ
ๆมากินข้าวกับพริกลิ้นนะคะ สวัสดีค่ะกินข้าวกินข้าวพี่น้องกินข้าวเที่ยง
เอาลุงหวานมา
กินข้าวเที่ยงจาก กัวลาลัมเปอร์ เดี๋ยวถ้ากลับไปอโลสตาก็ จะไม่มี เรื่องอาหารการกินแล้วนะจะมีแต่เที่ยวนะ เพราะว่าเอออยู่ที่นี่ก็ได้กินกันหลายคน สนุกสนุกเนาะสนุกสนุก <laughs> สนุกเนาะ เดี๋ยวถ้ากลับบ้านก็มีเดวิลนะคะพี่น้องนี่ปลาเค็มนี่ปลาเค็ม
ปลาเค็ม
เออเล่งตายเนาะเล่งตายอันนี้คนตายนี่คนกลาง <laughs> ไทยคนกลางไอ้คนใต้อ่าปลาเค็มซึ่งอ่า อ่าอันนี้ไข่อ่าไข่ทอดเนาะ
ไข่
ไข่ทอด
ดาวไข่ดาว
เออไข่บ้านเราอยากไข่ตากไว้ อ่าตลอด มาผัดกระเบา โอเค อันนี้หลบมา หลบมาบ้านเราจะหลบมาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแนะนำก่อน เออนี่อะไร
ผัดกะเพราหมูสับ
อ่าอันนี้ของเมืองไทยเนาะอืมผัดกะเพราหมูสับ อ่ากะเพราหมูสับ แล้วอันนี้ก็
แม่
ไอ้นี่ เนื้อปลาที่ว่า เอาอะไรนะเรียกอะไรล่ะไม่รู้เนาะห่อห่อห่อผัด ผัดเนาะเอามาผัดเตาเตาเจียวกับเตายุ ไอ้นี่อาหารจีนนะพี่น้องนะ เป็นไงนี่น้ำชุบน้ำชุบเคย
พริกกะปิซัมใหม่
ซอสอะไรไปทำเองแล้วอาหารตอนนี้ยังตายยังอาหารตายยังอาหารกลาง น้ำพี่น้องเนาะ เราไม่มีน้ำ <laughs> ไปเอาน้ำเย็นได้ไหม กินข้าวข้าว กินอะไรก่อนนะเนี่ย กินน้ำพริกกะปิก่อนก็ได้เนาะ กินน้ำชุบก่อนนะพี่น้องเนาะกินน้ำชุบก่อน อืม กินน้อยไปหน่อย คมคม น้อย แต่กินข้าวมันมีเนาะถ้ากินตับมือร้อยเนาะพี่น้อง กินตับมือไปนี่เนาะกินได้เนาะกินตับจวนไม่เคย ไม่เคยร้อย แต่ถ้าอยู่บ้านบางที่กินตับมือนะพี่น้องนะกินตับมือปลาเค็ม ปลาเค็มซื้อใน อยู่ไหนอ่ะ วันนั้น
ข้าว อืมคนไม่รับข้าว
วันนั้นเรา ขอบใจขอบใจ
เยอะ
น้ำเย็นเย็น
มาเยอะเยอะไป
นี่ปลาเค็มที่ซื้อที่กัวลาสลังงอกพี่น้องเป็นร้อยไม่เค็ม อร่อยเนาะ ปลาเค็มมันนั้นไม่เค็มเลยเราซื้อสองถุงหมดแล้วเนาะ อืม มา
คุณลุงมันนั่งนี้
น้องมันนู่นนะไป อืม ปลาเค็มร้อยแล้วนะ
ร้อยเหรอ
อันนี้ไม่ทอดอ่ะนี่ไม่ทอด
ร้อยร้อย
อันนี้เผ็ดหน่อยนะ
อ๋ออันนี้ยองเต้าหู้เนาะยองเต้าหู้
ร้อยตกลวก
ยองเต้าหู้
ไข่ดาว
ไม่ไม่ ยังไม่ครับมันแดงอ่ะ มองไม่ออกไม่ครับ
คุณลุงต้องถามว่าเผ็ดไหม
ถามว่าเผ็ดไหมไม่เผ็ดหรอก ก็เรากินเผ็ดไม่ค่อยได้เนาะ
อืม
กินน้ำมือดีกว่าเนาะ กินน้ำมือนะพี่น้องนะอย่าว่ากันเนาะเพราะว่ากินน้ำซุปมันก็กินน้ำมือเนาะ กินน้ำมือ
กินมือมา
เออ ธรรมดากินมือแหละแต่มือซื้อช้อนมาก็เราก็เรียกว่ากินตับช้อนอันนี้ก็กินตับมือ อืม
มาก็กิน
อืม อร่อยนะไม่เค็ม ไปไหมไปไหม
นี่
กินนึงอ่ะ
มันเผ็ด มันกินไม่ได้หรอก เอา ข้าวกินข้าวโอ้
อืม
อย่างเดียว
มากินข้าวไก่อ่ะ เหลืออยู่เหลืออยู่นิดเดียว คือทำไมถึงกินได้แบบลุงวันให้มาม่าผัก
นะ
เช้าอ่ะ ให้ให้มาม่าผักก็เลยกินผักนะ ก็เลยกินผัก
โยต้องมา
แต่บ้านเราจะสุภาพหน่อยเนาะ คือสุภาพกินแบบนี้นะพี่น้อง
เมืองไทยเหมือนกันกินเหมือนกัน
น่าจะเหมือนกัน
น้องชาติ
แต่ เหมือนกันนั่นแหละคนมาเลเซียเขากินข้าวแบบนี้เรียบร้อยอ่ะ
อืม
เออเมืองไทยก็เรียบร้อย
กินมืออร่อยนะ
คนที่ว่ากินกับมือที่ว่าเราเห็นนะอย่างอื่นไม่ต้องพูดอ่ะแล้วแต่วัฒนธรรมของใครเนาะ
แต่
<laughs> แต่เป็นวัฒนธรรมของเราก็คือ
ล้างมือให้สะอาด
กินกับมือก็คือเรียบร้อยไง ไม่เลอะ
ล้างมือสะอาด
เอออย่างอื่น ประเทศอื่นเราไม่ต้องพูดละอันนั้นคือ อันนั้นคือวัฒนธรรมของเขานะ คือเราต้องกินด้วยความสะอาดเนาะ น่าน่าดูไง มาละ
มันไทยเรียกมะละ
กินเลย กินแล้ว ทำไมเยอะจัง
บ่อยจัง
เธอเรียกมานี่ เธอเรียกมานี่
ทำไมเร็วคันนี้
อ่ะ แต่ยังไม่กินเราเดี๋ยวเดี๋ยวเขากินนั่นแหละ นะ
เอา กินหลายรอบ
เดี๋ยวเขาก็กินเนี่ย
มันฝรั่งอ่ะก็กินเนี่ยหลายลูกนะตะกร้า
เออเอามาเลยตัวทุ่งโพ
ฝรั่ง
แต่เดี๋ยวเอามากิน
ทีนี้เราอยู่สามคนเราไม่ต้องกินเออหลานมาเนาะ
เอา คุณสอง
คือมาไหม
เนาะไม่ถูก บอกเขาคือแม่บอกว่าแม่กลับไปเดือนแกไม่มา เจ็ดกับคนเดียว แม่บอกแม่กลับไปเดือน หนูกลับมาแม่ก็กลับ ไปเดือนก็ไม่กี่วันนะเนาะ มีวันที่สิบสี่แล้วเนาะอืม
สามเดือนแล้ว
อืม เดือนนี้ต่อไปนานหน่อยแล้ว
เก้า เดือนเก้าอันนี้เดือนแปด
อืม อืม
เก้า
เป็นเก้าพอดีมามากลับอืม
มา
เดือนนี้กลับไปนานนะ
อยู่บ้านให้มันแบบ
อืมอยู่แล้วแม่อยู่สะอาดนะ
คิดถึงบ้านเลย
อืมแม่อยู่
คิดถึงบ้านอะไรบ้าง
ทุกวันเลย ไม่มีขี้ฝุ่นไม่มีอะไรทั้งหมดเหมือนกันเหมือนกับแม่อยู่ที่บ้านนั่นแหละสองบ้านไปไปมา
อยู่กับใครไม่ยังไม่ได้กลับอาราตาอาตาคือ
บ้าน
แฟนซื้อบ้านอยู่ที่นั่นนะคะ
อืมใช่
ไม่ได้กลับที่ทำงานอยู่ที่ เค แอล
ใช่
บ้านอยู่อาราตา
เปิดร้านขายของที่นี่ไง
กลับทีก็เทศกาลปีใหม่
อืม
มาเนาะ
ได้กลับสามครั้งมามัน กลางเดือน
ถ้ามีเวลา
อืม
ไปกลับ
อืม หยุดจีนอะไรก็หยุดยาวหน่อยเนาะ
คือ หยุดจีนกินหยุดยาวหลัง
อืม แต่ไม่เป็นไรอยู่ที่ใกล้มากๆก็ดูแลอย่างดี มันมีกลิ่นไอของคนไง เนี่ยไปทุกวันเนาะ เขาออกทุกวันเลย ต้นไม้น่าจะเติบโตแล้ว เนี่ยปลูกต้นอะไรก็เรียกต้นเสงเคงหรือเปล่า
อะไรนะ
ต้นอะไรนะที่ทำน้ำ ก็เรียกอะไรกระเจี๊ยบอ่ากระเจี๊ยบแดงเนี่ย
เจ็บแดง เออเจ็บ
เออ ปลูกก็สองต้นนะน่าจะโตแล้ว เดี๋ยวไอ้คนเอิญมาให้น้ำหนูต่อ
พันต่อละ
อืมต่อ ไม่รู้แม่ ตอนตอนนี้แม่มาประมาณเนี้ย มันจะโตแล้วล่ะ มันปลูกง่ายแต่ว่าปลูกเยอะไม่ได้คือมันกินที่ไง
Ikan
Ikan masin.
Ikan masin. Sedap.
Ikan masin โอ้ยถ้ากิน ikan masin นี่กินจากมือมันจะคุ้ม หลายคำก็ไม่ไม่อิ่ม ทุกคนกินข้าวกันเงียบเลย ทุกคนกินข้าวกันเงียบเลยแม่ไม่มีใครไปกินอิ่มแล้ว
ก็ยังไม่หิวกัน ไม่ได้ เราดูทานหรอก
คือว่ามามาม่าคือสายแล้วต้องกินเดี๋ยวท้องมันจะเข้าลมอ่ะ อีกอีกไม่ได้ไม่หิวเท่าไหร่มาม่าก็กินข้าวแต่ว่าก็ต้องกิน เดี๋ยวมันจะ กดอะไรครับ
ฝนจะมาแล้ว
อืมอืม
เค แอล ฝนจะตกแล้ว
ใช่ตอนเย็นเนี่ย
มันจะวันนี้จะตกไว้นี่บ่ายสอง
อืม
ลุงมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเนี่ย
เร็วเนาะ พระเจ้ามามาออกไปเดินก็ก็คุ้มคึมอ่ะ
พ่อบอกว่าแม่แม่ ตั้งแต่มองมามาที่นี่ ฝนตก
ตกไหม
ครึ้มหนึ่งเรา
โอ้ตาก็ตกเหมือนกัน
ว่าน้ำท่วม
อืม
บ้านแถวละโพงแถวบ้าน
อ๋อ
น้ำมันขึ้นก็ท่วมทุกปีแล้วมันน้ำลง
แต่บ้านเมืองสูงใช่ไหม
สูง ตรงนั้นอ่ะ ไม่ท่วมแต่ถ้า ถ้าน้ำเขื่อนที่มันคนปล่อยมา เยอะเขาก็ต้องปล่อยเพราะมันสายเส้นนั้นเส้น
อืม เดี๋ยวบ้านเรารับตามไม่ต้องฟังไม่ท่วมเพราะว่ามันอยู่ติดทะเล <laughs> มันน้ำทะเลไม่เคยขึ้นเลย ไม่เคยขึ้น
อันนี้มัน มันเป็นอ่าวนี่เหรอ
มันอยู่ฝั่งแบกคลองเลยอะ ถ้าแบบว่าไม่มีพายุรุนแรงนะ น้ำ
เกาะมันเป็นเกาะไหม
เกาะ
ไม่ใช่เกาะหรอ
มันอยู่ มาไม่ใช่เกาะบ้านเราไม่มีเกาะ
อ้าว
เกาะมันก็ไปลังกาวีเนาะ
พระตามันอยู่เขตของ
มันอยู่ติดกับไทยไง มันมันอยู่ติด
ชายฝั่งทะเล
เออชายฝั่งทะเล
ว่าลังกาวีถ้าลังกาวีขึ้นจาก
ไปอีกเกาะ
เพื่อนๆถ้าถ้าถ้าจะไปเที่ยวลังกาวี ตอนนั้นเราไปกับแม่ย่ากับแฟน ไปลังกาวีต้องขึ้นที่อรัตตา ขึ้นท่าเรือนะคะท่าเรืออรัตตาแล้วก็ไปเกาะ
อืม อืม
ลังกาวี ไปทุกสองปีแล้วสามปี อยากไปอีกแต่ว่า ไม่มีเวลา
อืม
ตอนนั้นไปไม่ได้ถ่ายถ่ายให้ดู
ถ้าคนเล่นน้ำเนาะไปลังกาวีโอเค มันทะเลมันสวย
แต่ว่า ไปต้องใส่เสื้อชูชีพ
อืม
อันตราย เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน
ไม่เดี๋ยวนี้คลื่นมันแรง คลื่นแรงมาก ถ้าคนที่ไป สตูลก็นั่งนั่งเรือเฟอร์รี่ไป ไปทางมันเขาอีก
อ๋อมันก็เกาะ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 เป็นเกาะ
อืมเกาะเกาะไม่ถึงเกาะอะไรเกาะไม่ลืมนะเกาะอะไรไม่รู้เกาะพีพีหรือเปล่า เกาะอะไรอ่ะ เขาไปเที่ยว
เกาะลัน เกาะลันจาสตูล
อ่าเออน่าจะเลยเนาะ
ลันตาเอ้ย
ใช่ไม่รู้ มันต้องไปเกาะ
ใช่ เกาะลันตาสตูล
อืม
แล้วก็
กระบี่ ใช่ถ้าคนคนทางฝั่งนู้นแหละฝั่งสตูลน่าจะทำมาตอนนี้เนาะ เขาก็นั่งเรือมา เขาจะมา ที่มาเลเซียสลับตาเขาก็ต้องนั่งเรือสองสองสองรอบ แต่ถ้า ถ้าบางคนนะ ก็จะมาอารัสตาครับ เขาจะต้องนั่งตอนเดียวคือก็เขาจะต้องนั่งเรือเฟอร์รี่มาทางลาสโกเลส ใกล้ประดังเบซานะ เขาจะนั่งเรือ มาทีเดียวเลย โอเคหมดแล้ว นี่ค่ะ ล้างมือ
ปึ๊บ
เป็นบ้านบ้านเป็นบ้านบ้านนะคะ
สะเดาอร่อยมาก
มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมคะล้างมือ
ข้าว
ขอโทษนะคะถ้าไม่ถ้าไม่สุภาพคือมันต้องล้างมือแบบนี้แหละ
กับข้าว
คือเราไปกินข้าวนะ ไปข้าวงานเลี้ยง งานเลี้ยง คนไทยนะที่บ้านบ้านก็กินแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่กินน้ำพริกกะปิก็กินเอาช้อนนะคะถ้ากินน้ำพริกกะปิกินกับมือนะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณ thank you terima kasih
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ไปลูกไปลูกสะใภ้ล้างล้างชาม
Thank you.
ลูกสะใภ้ล้างชาม บ๊ายบาย
วางกล้องให้หน่อย